นี่
ทองหล่อนะฮะ
ทองหล่อหล่อจริงไหม ลุงภูมินะคะ
หล่อจริงไหม
พา สาวๆบ้านโนนหินห้าวนะคะ
ว้าว
มาดูทองหล่อค่ะ
หล่อ
อันไหนคืออะไรคือทอง
วัยรุ่นแต่ข้างถนนน่าจะมีแต่วัยรุ่นนะเยอะแยะมากมาย
อย่างเช่นเนี่ย
อย่างเช่นนะ ตรงนี้น่าจะที่ดินแพงสุดในไทยแล้วมั้ง
ขอ
ตารางวาละ1 ล้านบาทนะครับ
หนูสามารถไปยืนใต้ต้นไม้ต้นไหนได้บ้างคะ
โดยเฉลี่ย
ภูมิหาผู้สาวเป็นโคกอีโดยนะคะ มาทัวร์ทองหล่อนะคะ ทุกคน
ไหน
ไหนทองหล่อ
ไหนทองหล่อ ทองหล่อมันต้องมีทองเหรอกัส
ทองหล่อคืออะไร
ผู้ชายถือทองหล่อๆ
สถานที่
ทองหล่อคืออะไรคะป้านุช
ทองหล่อคืออะไรวะ
แหล่งท่องเที่ยว
ดีเจภูมิเป็นไกด์นะคะ โฆษณาให้ร้านทุกร้านเลยนะคะ
แวะมาให้ดูเฉยๆ เพราะว่าตัวพี่เองก็ไม่ได้มานานแล้ว
แค่มาขับรถพาชมก็
จริงๆแค่เด็กมาด้วยได้
ตื่นตาตื่นใจมากแล้วค่ะ ตาควันปวดข้อแล้วเราอยากเอาหนาออกนอกกระจกแล้วอยากกระโดดลงจากรถไหมคะ
ฟินค่ะ
แล้วก็เลยลุงภู
นี่แฟชั่นโชว์ก็มีหนึ่งกรบ นี่แหละคือชีวิตที่หนูดาวต้องการนะคะ อุ้ยร้านสีชมพูคืออะไรอ่ะ น่ารักจัง
บาร์บี้
ถ้าเกิดซอยนี้เป็นซอยที่ผับเยอะที่สุด
ร้านเสื้อผ้า
ขวามือนี้จะเป็นทองหล่อซอย10จะเป็นผับบาร์ทั้งหมดจะอยู่ในตรงนี้
อ๋อนี่ใช่ไหม เดี๋ยวพามาครับเดี๋
โอ้
ยวขออายุ 20ก่อน
โห
ซอยนี้ซอยใหญ่
โอ้ไปตรงนั้น เดี๋ยวขอไปซื้อเกิบบูทก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเที่ยวทองหล่อ ขอไปซื้อกระโปรงลายสก๊อตกับเกิบบูทก่อนเด้อค่ะ
เดี๋ยวไล่ตะกอนพอหมดสาว
กระโปรงเทนนิส
ป้านุชแนะนำชุดหน่อยค่ะ ถ้าจะมาทองหล่อ
ตอนนี้ฉันก็ต้องไปค้นเบิ้งเนี่ยเพราะว่าบ่รู้ว่าเทศเขาแต่งแบบใดตอนนี้
แกนคิดว่าจะแต่งตัวยังไงมาเที่ยวทองหล่อ
ต้องถาม
ฝอลูกคุณหนูหรือเปล่า
อุ้ยแค่นี้ก็สนุกแล้วนะ
เองเลย
อะไรนะขวัญ
แล้วค่ะ
คุ้มแล้ว
ไปกับสว่าง ไปแล้วกับสว่าง
กับสว่าง
ฝั่งตึกฝั่งนี้ก็สวยนะ
ขวัญ
เกณฑ์ป้ายโฆษณาใหญ่มากเกณฑ์
ใจโฆษณาแม่เหลือป้ายหนึ่ง
เฮ้ยแฝดลุงภูมิ ลาดสะพึกประซานเห็นแต่อยู่ในข่าว เห็นป้ายแล้ว
ไปด้วยเดี๋ยวขวัญจ่ายค่าตัวเอง
นี่คือเพลงที่ลุงภูมิฟังเหรอคะ
มันมาได้ไง
โอ้ my god
มันมาได้ไง
เพลงฝรั่ง ABC หายไปไหนแล้วคะ
ตอนแรกเปิดโพสต์มาโลนนะ
นี่คือเพลงบนรถแรปเตอร์ของดีเจภูมินะคะทุกคน
เพจนี้ชอบไหล
เป็นจังบุญ นะ
ตายตายตาย
หนุ่มเทสดี หนุ่มเมืองนอก
เสียหมด